ท่านอยากบอกคุณว่าฟ้าเปิดแล้วนะคะเนี่ยหญิงสาวคนนี้ปักตะไคร้ใช่ไหมคะ การปักตะไคร้ก็เหมือนเหมือนให้ฟ้าฝนมันหยุดตกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรที่อยากจะบอกเราผ่านคลิปนี้บ้างนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะแตงกวาจะใช้สองสำรับหลักนะคะ ก็คือจะมีไพ่ เลขศาสตร์นะคะ อันนี้ แล้วก็ จะมี ญาณโลกอันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวใช้สองสำรับนี้ การอ่านในคลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ก็ไม่ใช่พลังงานเฉพาะเจาะจงสำหรับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ก็อย่าได้ซีเรียสจริงจังจนเกินไปนะคะ ก็ขอให้เน้นไปในเรื่องของการรับสารรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ แล้วก็อะไรดีรับไว้อะไรไม่ดีไม่ต้องรับไป แล้วก็นำไปปรับใช้ในการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ทำให้ชีวิตตื่นรู้และเบิกบานมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ก็มาเริ่มที่เลขศาสตร์กันเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรที่ อยากจะบอกคุณคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้กันบ้างคะ อืม คุณเป็นคนน่ารักอบอุ่นนะคะ ในขณะเดียวกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ take care ดูแลคุณ นี่เป็นรูปเด็กนะคะ เลขศาสตร์เนี่ยจะมีสองด้าน เราจะอ่านเฉพาะด้านที่อยู่ด้านบนนะคะ ซึ่งอันนี้แตงกวา flip มาเจอใบนี้นะคะ คือ เป็นเด็กใช่ไหมคะ ด้านนี้จะเป็นผู้ใหญ่ เนี่ยด้านอันอันนี้ด้านด้านเด็กนะคะ แสดงว่า ท่านมองคุณเป็นเด็กเป็นลูกเป็นหลานนะคะ แล้วก็ให้ความรักเมตตาเอ็นดูคุณแบบเด็กๆ ใครบางคนอาจจะเกิดปีเถาะได้นะ หรือเลี้ยงกระต่ายอะไรแบบนี้นะคะ อืม ประมาณนั้นนะคะ ใครบางคนอาจจะ เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญหรือทำงานด้านฝีมือเก่ง อืม หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ที่บ้าน เอ่อ มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือน หรือเป็นผู้ชายก็เป็นพ่อบ้านพ่อเรือนก็ได้นะ คือ คือประมาณว่า คุณเป็นคนที่อาจจะชอบอยู่บ้าน รักการอยู่บ้าน เออ อยู่บ้านมากกว่าออกไปข้างนอกอะดูท่านะ หรือทำงานที่บ้าน แล้วก็เป็นคนที่อาจจะ มีเขาเรียกว่าอาจจะชอบจัดบ้านหรือชอบ คือชอบอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ที่ตัวเองจัดสรรได้เป็นอย่างดีอะไรประมาณนั้นอะ อืม อาจจะมี skill ของของเรื่องเกี่ยวกับงานบ้านงานเรือน นะคะ หรือ ทำอะไรที่เกี่ยวกับถ้าเป็นงานก็เป็นงานด้านการเชี่ยวชาญทางด้านใดด้านหนึ่งอาจจะไม่ต้องเป็นงานบ้านงานเรือนก็ได้นะ อืมแต่มีความเชี่ยวชาญทางด้านใดด้านหนึ่ง แล้วจริงๆนะ ตอนนี้เหมือนมีคนแอบมองแอบดูคุณอยู่ อืม มีคนแอบมองแอบดูคุณอยู่แอบส่องคุณอยู่ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ เออพลังงานของคนที่ชอบทำอะไรแบบ ชอบมีเวลาส่วนตัวกับตัวเองจริงๆอ่ะอยู่บ้านทำงานบ้านงานเรือนจัดบ้านสร้างบรรยากาศพื้นที่ที่ดีทำอาหาร ทำอาหารให้คนที่ตัวเองรักหรือดูแลสุขภาพผ่านการแบบว่าเอ่อทานอาหารที่ตัวเอง เอ่อรู้สึกว่ามีประโยชน์อะไรประมาณอย่างนั้นน่ะนะคะ เออมีความแบบมีศิลปะมีศิลปเป็นเป็นมีความเป็นศิลปินในตัวเองมีศิลปะ มีจิตใจแบบนักศิลปินน่ะเออประมาณนั้นก็ได้นะมีความเป็นเวทมนต์ชอบศึกษาอะไรชอบค้นคว้าอะไร เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกันคล้ายๆมีความเอ่อพัฒนาตัวเองในให้ให้เชี่ยวชาญในทางใดทางหนึ่งบางคนอาจจะทำพวกอาหารหรือทำพวกขนม เอ่อขายก็ได้หรือเป็นเหมือน homemade อะไรแบบเนี้ยเบเกอรี่อะไรแบบประมาณนั้นนะนะคะ เอ่อตังกว่าคนที่มามองมาดูคุณเนี่ยมันอาจจะมี energy ของคนที่ ชื่นชมยินดีด้วยแต่ในขณะเดียวกันตังกวาสัมผัสถึงพลังงานของคนที่ อาจจะมีพลังงานที่ไม่ค่อยดีด้วยเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ อ่าตังกวาว่ามีมีทั้งพลังงานที่ที่ดีและเหมือนไม่ดีนะคะ คุณน่ะเป็นคนที่มีความแบบเลิศเลิศเชิดเชิดในตัวเองอ่ะเขาเรียกว่าคือเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีมากพอสมควรเลยอะค่ะ เออเก่งเก่งในเรื่องเหมือนงานนอกงานในงานในบ้านงาน เอ่อถ้าเกิดคุณมีธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ทำได้ดีคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาจริงๆนี่คือสิ่งที่ท่านอยาก confirm คุณนะคะ นางฟ้าขนาบข้างเลยนะคะ เห็นไหมคะเวลาคุณอยู่บ้านเนี่ยคุณจะ chill คุณจะ look chill เลยคุณจะเป็น look แบบ เห็นไหมคะใส่ผ้ากันเปื้อน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะไปตามบริบทมากๆแต่เวลาคุณออกนอกบ้านหรือต้องเจอสังคมคุณแต่งตัวเป็นอีกแนวหนึ่งเลยอะ ลุคคุณแบบ คนหันมองอะประมาณนั้นนะคะแล้วดูเป็นคนที่มีภูมิรู้ภูมิธรรมอะไรประมาณนั้นอะแล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องอีกนะคะทีเนี้ย อย่างหนึ่งเลยนะที่คนที่จะแบบว่า เอ่อมีพลังงานไม่ดีมาถึงคุณเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่ดูโดดเด่นอ่ะก็เขาก็อาจจะ ทั้งมีคนที่ทั้งเล็งทั้งส่องคุณในเชิงชื่นชม หรือแบบ ชื่นชมยินดีหรือว่า เอ่อติดตามคุณหรือจะมาเป็นลูกค้าคุณอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีคนที่แอบมองแอบส่องว่าคนคนนี้ อืมจะเป็นยังไงจะไปได้ถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะเป็นอารมณ์แบบ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หมายถึงว่าอาจจะมีการแบบว่า เล็งเล็งเล็งแบบคล้ายๆ evil eyes คือ เหมือนแบบอิจฉาริษยาไม่อยากให้คุณได้ดี แล้วพอดีเลยนะแตงกวาใส่ evil eyes พอดี <laughs> แล้วก็อันนี้ก็เป็น selenite นะ คือ cleansing ชำระล้าง แล้วก็ evil eyes นะคะ ปกป้องจากดวงตาปีศาจทั้งหลายนะคะอ่าอันนี้ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปหาดูได้นะ อืม เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งเป็นเครื่องประดับ เป็นต่างหู เป็นสร้อยคอ เป็นอะไรแบบนี้ อ่ะอีกสักใบหนึ่งสำหรับสำหรับนี้ยังไม่ได้ไปยานโลกเลย อืม เนี่ยแหละค่ะ คือคุณคุณเป็นคนที่มีมีเขาเรียกว่ามีมีศิลปะ แล้วก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานผ่าน ผ่านงานศิลปะของตัวเองได้ คุณทำงานที่บ้านก็ได้นะ work at home อะนะคะ แล้วคุณสามารถสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้ แล้วสร้างชื่อเสียงได้ด้วยอะในขณะที่คุณทำงานต่อให้คุณทำงานที่บ้านก็ตามนะคะ คุณเป็นคนเออเป็นเรียกว่ามีความเป็นนักออกแบบนักวางแผนอะไรแบบเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมองเห็นนะคะ แล้วท่านก็แบบสนับสนุนคุณต้องบอกว่าท่านปกป้องคุณมากๆนะคะ อืม ท่านมา support คุณนะ อืม ในช่วงนี้ไม่รู้ว่าคุณอะมีการขาดสมาธิไหม หรืออาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ อาจจะต้องดูแลตัวเองในเรื่องของการพักผ่อน เพราะสมาธิหมายถึงบางทีการนอนคือการได้สมาธิจากธรรมชาตินะ เพราะฉะนั้นต้องต้องนอนและพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วถ้าไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบอยากจะเอ่อเตือนคุณนะคะ หรือท่านห่วงใยคุณนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ ขับรถขับรา นอนให้เพียงพอนะคะอ่าประมาณนั้นนะคะ ดูแลสุขภาพในเรื่องนี้ ท่านอยากบอกคุณว่าฟ้าเปิดแล้วนะคะ เนี่ยหญิงสาวคนนี้ปักตะไคร้ใช่ไหมคะ การปักตะไคร้ก็เหมือนเหมือนให้ฟ้าฝนมันหยุดตกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ หลายคนอ่ะเจอเจอเรื่องที่อาจจะมีอุปสรรคในชีวิตมาก่อน ซึ่งหนึ่งในนั้นบางทีก็อาจจะมาจากพลังงานที่ไม่ดีหรือเจ้ากรรมนายเวรหรือมีคนที่เล็งชะตาคุณเห็นไหม เป็นไพ่เหมือนผีผลักนะคะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกคุณว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เอ่อคอยทำบุญอุทิศหรือแผ่เมตตาในเชิงในทางศาสนาของคุณนะ ซึ่งตอนนี้บุญส่งถึงนะคะ อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งคืออยากจะบอกว่าเอ่อให้เร่งทำนะคะ ให้แผ่เมตตาเยอะๆ ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่ายังมีอุปสรรคอยู่ให้แผ่เมตตาเยอะๆ ให้ทำบุญให้กรวดน้ำถ้าในทางพุทธนะคะ ก็จะช่วยคุณได้ โอเค ตังก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวบำบัดโคชชิ่งก็แอดบ้านอิ่มสุภกะค่ะ บ๊ายบาย